เป็นร้านอะไรวะ
ขนมถ้วย
เฮ้ยน่าสนใจไหม
น่าสนใจครับผม
โอ้โห อร่อยคุณลุงอร่อย412 ชิ้นแล้วอร่อยด้วยครับลุง ฮะ คุณลุงเชื่อไหมผมมีพลังพิเศษใช่ผมสามารถกินแบบขนมด้วยร้านคุณลุงแบบจนแบบหมดหรือเกือบหมดได้เลย
ใจคอไม่ดีเลย
ครับยัง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดห้วยขวางครับ FC ทุกคนก็จะพาทุกคนมาทำคอนเทนต์ช่วยสังคมเพราะว่ามี FC เขาส่งมาว่าอยากให้ไปร้านนี้หน่อยเป็นคนคุณลุงขายขนมถ้วยปะ
ใช่แล้วครับผม
FC แล้วก็เก่งเนอะหาร้านแต่ดีนะครับดีหาร้านมาแนะนำให้เราอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้มีส่วนร่วมในการกระจายข่าวเนอะบอกว่ามีร้านดีๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นร้านอะไรวะ
ขนมถ้วย
เฮ้ยน่าสนใจไหม
น่าสนใจครับผม
ช่วยสังคมกด1สวัสดีครับเปิดคลิปแล้วจบคลิปเลยกด2โอเคครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ปิดคลิปเลยครับผม
หนึ่งเยอะกว่า
หนึ่งเหรอหนึ่งเหรอเฮ้ยหนึ่งเฮ้ยมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
แน่นอน FC น่ารัก
FC น่ารักใช่ไหมพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ อ๋อ พี่ขายอะไรครับคุณลุง ขายนมถ้วย นมถ้วยถ้าผมขออนุญาตวันนี้รบกวนขอถ่ายคลิปคุณลุงหน่อยได้ไหมครับมายืนกินรีวิวขนมถ้วยป่ะคุณลุง คุณลุงขายไงครับเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณลุงนะมาดูกัน FC
กล่อง20 บาทกับ30 บาท
กล่อง20 บาท30 บาท
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะคุณลุงขออนุญาตนะงั้นเดี๋ยวผมกินเลยได้ไหมครับ
ได้
<laughs> เอาเลยแล้วกันเอาขอลองกล่อง20ก่อนครับผมตรงนี้แหละครับผมกินตรงนี้เลยครับโอ้ยเฮ้ย20 บาทเฮ้ย20 บาทไม่ธรรมดาได้เยอะได้เยอะนะมีแค่ขนมถ้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือไหมครับ
ไม่มีครับ
ตามสั่งแล้วครับ
มีถ้วยอย่างเดียวครับผม
รถถ้วยอย่างเดียวโอ้20 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณ11ป่ะครับ10ถ้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10จริงด้วยวะเช้าไงเช้าอุ้ยเช้าอยู่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น เอาตื่นตื่นตื่น
อากาศดีหลับอยู่
โอ้เฮ้ยโอ้โห อร่อยคุณลุงอร่อยเฮ้ยเรายังไม่เคยทำขนมถ้วย กล่องหนึ่ง10ถ้วย
ไปแล้ว
ไปแล้ว10ถ้วยคุณลุง
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยจริงคุณลุงรู้จักผมไหม ไม่รู้จักใช่ไหมครับไม่เคยเห็นหน้าเลย
รู้จัก
คุณลุงว่าวันนี้ผมจะกินได้กี่ชิ้นน่ะ
20ถ้วย
20ถ้วย
ไหวไหม
20ถ้วยโอ้คุณลุงบอก20ถ้วยเลยว่ะ อันนี้เรากินไปแล้ว10ถ้วยนะ ขออีกกล่องได้ไหม
ได้ขอซื้อนี่ขอซื้อนี่
อ๋อซื้อขอหรือซื้อ ซื้อเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนแล้วเดี๋ยวผมจ่ายทีหลังเลยไหมฮะอ๋อต้องบอกแล้ว <laughs> ให้มันชัดเจนขอหรือซื้อเนี่ย <laughs> ที่ร้านเคยมีคนมากินเยอะๆไหมครับ
ขอให้กล่องไง
เคยมีแต่นานมากแล้วครับ
เยอะสุดกี่ชิ้นครับ
90 ชิ้น
90 ชิ้น เฮ้ยแล้วคุณลุงบอกเรา20 ชิ้นเคยมีคนมากิน90 ชิ้นนะครับ
ใช่ครับ90 ชิ้น
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อธีรพงษ์เสาทองครับ
ธีรพงษ์เสาทองคุณลุงธีรพงษ์เสาทองนะครับผมณัฐนนท์เลิศพัฒน์พิชาครับ
ต้องบอกชื่อเต็มขนาดนี้เลย
วันนี้นะครับเราก็จะมากินขนมถ้วยคุณลุงกัน
เออ
<laughs> คุณลุงมีชื่อร้านปะไม่มี
ตั้งให้หน่อย
ตั้งให้หน่อยชื่อร้านขนมถ้วยคุณลุงธีรพงษ์เสาทองที่ตลาดห้วยขวางซอยประชาสงเคราะห์32โอ้โหคุณลุงบอกโอเคชื่อนี้ได้เลยชื่อโคตรยาวเลยครับผม หอมมาก มันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นที่ร้านคุณลุงเขา
ใช่
เชื่อไหมเดี๋ยวแกะไม่ทันเดี๋ยวดูนะ20ถ้วยคุณลุงครับเอาอีกกล่องครับ
กายจะไม่กินอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ไม่กินครับวันนี้ผมตั้งใจมาหาของหวานกินครับอยากกินของหวานนะครับรู้สึกแบบชีวิตขาดหวาน
อ่า
โอ้ยขอบคุณครับลุงให้ผมเรียกคุณน้าไหมคุณลุง
เรียกลุงดีกว่าจะเรียกนะอาย
ลุงเหรอ เรียกพี่ได้ไหมครับ
ไม่
เรียกพี่แล้วกินฟรีอะไรเงี้ย
ไม่มี
<laughs> มึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเรียก <laughs> เรียกคุณลุงเรียกคุณลุง เป็นขนมถ้วยแบบทำสดๆแล้วมันอร่อยมาก
อ่า
คือมันจะหอมมันหวานหอมกะทิอร่อยชัดเจนอันนี้เป็นสูตรโบราณไหมครับคุณลุง
ใช่ครับผม
ดั้งเดิมเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
จากบางระจันโอ้ ยุคสมัยบางระจันเลยนะครับ
ลุงใส่อะไรวะ
ลุงบอกเกิดไม่ทันอะไรด้วยครับลุง
ฮะ ถามแล้วนะ
<laughs>
ถามแล้ว
เอาอีกเหรอเอาจัดไป
จัดไปขอบคุณครับลุง
ไม่อ้วกนะ
ไม่ครับผม
โอ้ตัวเล็กแค่นี้กิน4 กล่องแล้วอ่ะ
<laughs>
มันเริ่มไม่สบายแล้วตอนนี้
เอาอีกกล่องครับลุง
จริงเหรอ
เจ๊งครับพูดจริงขอบคุณครับลุง
อุ้ย
<laughs>
เราหลับไปเรื่อยๆฝันไปหน่อย
หลับไปหรือฝันไป
อะไรเจ๊
10 20 30 40 50
50ไปแล้ว
เฮ้ย 50 ชิ้นเลยเหรอยังเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยขนมปลอมหรือเปล่าลุงขนมถ้วยปลอมหรือเปล่ากินแล้วไม่รู้สึกอิ่ม
ข้างในกวงก็แบบ
ข้างในกลัว <laughs> กล่อง30ได้กี่ชิ้นนะฮะ16โอ้คือ20 บาทได้10ชิ้น30ได้16 เหมือนจะแถมชิ้นหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง
อ้าวโห
เริ่มเลยนะ
เอามาเลยครับคุณลุงโอ้โหลุงครับสุดยอดเลยครับผมน่ากินไหมดูดิคือเนื้อมันเด้ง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 อ่ะ คือแบบเนียนๆนุ่มๆหอมๆนะครับกินง่ายๆนะ โอ้โหเฮ้ยแล้วมันไม่ได้หวานมากผมว่ามันหวานกันมันดีอ่ะ เป็นความหวานมันที่ติดเค็มๆแบบจากกะทิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นั่นโคตรดีแล้วลุงโคตรอร่อยเลยครับผม
เป็นอะไรเนี่ยลุงแบบ
อีก16ชิ้นหมดไปแล้ว66ชิ้นหมดไปแล้วคุณลุง
ไปดูดิเขาดูพุงหน่อยดิ
เอาดูได้เลยครับดู <laughs> นี่คุณลุง
นี่เขาไปได้ยังไงเนี่ยเอาไปไว้ตรงไหนดีกว่า โอ้
<laughs> อุ้ยอันนี้คือที่คุณลุงเขาแกะแล้วเขาจะถ้วยใส่ถุงไว้วันหนึ่งคุณลุงเตรียมมาประมาณกี่ถาดครับเนี่ย
ประมาณ 1,200 ถ้วยครับ
1,200 ถ้วยคุณลุงเตรียมมาเยอะอยู่นะผมว่าคุณลุงวันนี้คุณลุงอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าต้องแกะขนมถ้วยให้ไวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกินไวมากผมกินไวไหมครับ โอ้สุดยอด <laughs> นั่นแกะของคุณลุงก็แบบประมาณนี้นะเขาเรียกว่าความเร็วความเร็วคุณผู้ชมลองดูจับเวลาดูตอกแตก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  อันนี้คือ16ชิ้นนะครับผม
เอาอยู่
เดี๋ยวเอาอีกครับคุณลุงใส่มาได้เลยครับผมใส่มาอีก16ชิ้นเลยครับ มันจะหอมพวกเหมือนใบเตยด้วยเนาะแล้วแบบที่ร้านคุณลุงเนี่ยก็จะวางเป็นใบตองอะวางไว้แล้วมันทำให้มีกลิ่นหอมนะครับเวลามายืนตรงเนี้ย คุณลุงกำลังแกะอยู่นะดูนะ16ชิ้น
แล้วเหรอ
กี่ชิ้นแล้วอะ
หมดแล้ว 82ครับผม
ผมใกล้ทำลายสถิติคนเก่าให้แล้วนะคุณลุง90ชิ้นใช่ไหม
อ่า
82แล้วตอนนี้
เอาเร็วอย่าให้ลุงแซง
98ชิ้นแล้วลุงบอกทำลายสถิติแล้ว
ต่อ
ต่อเลยวันนี้ผมไม่ให้คุณลุงพักแล้วคุณลุงทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนกว่าผมจะแบบว่าพึงพอใจมาเลยครับ ชอบอะนุ่มหอมอร่อยมากจริงแล้วมันกินง่ายนะครับ เฮ้ยแต่คุณลุงเขาว่ามีประสบการณ์นะดูแบบการแกะการทำอะไรเงี้ยดูช่ำชองดูไวอยู่นะครับผม
มาหรอกไววันนี้แหละเพิ่งมาไววันนี้
เพิ่งมาไววันนี้แหละ
หมดแล้วนะครับคุณลุง
114เลยเหรอ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ขนมถ้วยนะยังไม่อิ่มเลย
เท่าไหร่
<laughs>
เป็น
หมดแล้วครับผม
หมดอีกแล้ว
โอ้ คุณลุงขายมากี่ปีแล้วนะครับนี่คุณลุงบอก
ขายมาตั้งแต่ปี41ครับ
กี่ปี 41 51 61โอ้ย20 กว่าปีเนอะ
27
เกือบ30 ปีแล้วทำไมถึงขายขนมถ้วยครับทำไมถึงไม่ขายเป็นอย่างอื่นครับหรือว่าคุณลุงชอบทำหรือว่าอะไรยังไง
ก็ ชอบครับ
ชอบ ผมก็ชอบนะครับชอบมากคือมันอร่อยอ่ะลุงทำดีมากเลยนะ
หมด
146ชิ้น
กินเข้าไปได้ยังไง
กินเข้าไปได้ยังไง คุณลุงเชื่อไหมผมมีพลังพิเศษใช่ผมสามารถกินแบบขนมด้วยร้านคุณลุงแบบจนแบบหมดหรือเกือบหมดได้เลยแค่ผมคนเดียวผมไม่ได้โม้นะ
เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
แล้วยัง ที่ใจคอไม่ดีเพราะว่า มึงจะกินกูเข้าไปด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
<laughs> ขอบคุณครับคุณลุงทำเรื่อยๆเลยวันนี้คุณลุงไม่ต้องพักคือผมมาเป็นห่วงคุณลุง
ว่า
ผมมาห่วงคุณลุงว่าแบบอยากให้คุณลุงขายของแล้วพักผ่อนไวๆกลับบ้านไวอะไรอย่างเงี้ยฮะลุงจะได้แบบไปเตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ ขนมถ้วยเนี่ยปกติเราจะหากินได้ส่วนใหญ่อะถ้ายุคสมัยนี้นะในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหาได้ง่ายกว่าร้านที่เปิดแบบเนี้ยซึ่งเรากินแบบเนี้ยมัน original มันต้นตำรับมันคลาสสิกอะไรนะคุณลุง กี่ถ้วยแล้ว
กี่ชิ้น 162
162ละ โอ้โหนี่ไงโอ้แกะไว้ให้แล้ว เอาเดี๋ยว หอมมากเลยชอบอ่ะ อร่อยอ่ะ178
พอแล้วมั้ง
เอาอีกคุณลุงเอาอีกเอาอีก
คนขายบอกให้พอ <laughs> เพิ่งเคยเจอ
คุณเลย คุณลุงว่าพอแล้วมั้ง คุณลุงไม่ชอบหรอที่ผมกินของลุงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเจอเลย
เอาไม่เคย เดี๋ยวก็คงแปลกเนอะ คืออาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีใจนะครับที่เรากินเยอะคือเขาก็ได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแค่แปลกนะครับ น่าจะเป็นเทปที่เรากินได้เยอะและกินได้เร็วมากๆเทปหนึ่งเลยนะคลิปนี้เพราะว่ากินง่ายนะครับขนมถ้วยมันอร่อยง่าย
ใช่ 194โอ้
กล่องเล็กอันนี้10 ชิ้น หมดนี่ก็204ป่ะ
ใช่ครับผม
หมดเลยแล้วกัน204 ชิ้นที่ขนมถ้วยเนี่ยมันเป็นแบบไหนครับคุณลุงผมเห็นเดี๋ยวนี้มันมีหลายรูปทรงมากเลยเป็นแบบใหญ่ๆยาวๆ
ใช่
หรือว่าเป็นแบบถ้วยแบบนี้คือถูกต้องครับ
แต่ว่ามันก็สูตรเดียวกันนะ
สูตรเดียวกันเนาะแบบไหนก็ได้มันสูตรเดียวกันขอให้มันเป็นถ้วย
ว้าว
16 ชิ้น อร่อยอ่ะ คนจะสงสัยว่าตรงนี้มันอยู่ไหนนี่ซอยอยู่นี่เลยหัวมุมป่ะเป็นห้างเพชรทองอาสาติดอยู่ห้างทองเลยครับผม
ต้องมากินด้วยนะ
220แล้วคุณลุงเฉลี่ยคุณลุงก็ขายมันตกอยู่ถ้วยเท่าไหร่อ่ะไม่ถึง2 บาทนะ 1 บาทกว่าๆโอ้ไม่แพงนะ1
ใช่
บาทกว่าๆถ้วยหนึ่ง
นี่คุณก็ไม่อ้วนนี่คุณเอาไปเก็บไว้ตรงไหน
ครับ
ก็นั่นดิ200
อะ
กว่าถ้วยแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่ต้องแปลกใจเมื่อ
<laughs>
ว่า
กี้ลูกชายเดินมาหมาม่าพี่แนทมากินขนมถ้วยอยู่
ขอบคุณนะครับ220ไปต่อครับไปต่อ236 ชิ้นนะโคตรเยอะแป๊บเดียวเองนะโคตรโหดโคตรอันตราย
ก็ดีวะ
เอาอีกครับ ขอบคุณครับคุณลุง
ที่จังหวัด
โอ้ย
ต่อครับอร่อยขนมถ้วยคุณลุงอร่อยจริงนะเนี่ยคือถ้าผมเป็นหลานคุณลุงแล้วกันผมสามารถกินคุณลุงได้ทุกวันแบบกินฟรีจนหมดแบบทุกวันได้เลยอ่ะคุณลุงไม่ต้องออกไปขายของให้เหนื่อยได้เลย
อืม ให้เขาเลี้ยงทุกวัน
สามารถทำแบบนั้นได้เลยใช่
โอ้
ดีนะ
เดี๋ยวบอกว่าฟรีเลย
ตกใจมากนะพูดอย่างเงี้ย
ตกใจ วันนี้ผมให้คำสัญญาคุณลุงเพื่อความสบายใจนะว่าผมไม่หนีไปไหนแน่นอนครับผมจ่ายครบทุกจำนวนแน่นอนครับผม
แค่ 20
คุณลุงสบายใจได้เลยไม่ต้องกลัวว่าผมแบบจะกินแล้วแบบหายตัวอย่างเงี้ย
อ่า
เราไม่ทำนะครับเราไม่เคยทำ FC ได้หรือว่าเราเคยวะ
ไม่หรือว่าเราเคยวะ
เอาแล้ว
เราไม่เคยกำลังจะเคยใช่ไหม
เออ
เราไม่เคยกำลังจะเคยใช่ไหมคุณลุงบอก ดูว่าที่เขาดิ เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้268ชิ้นแล้วดู2ถุงแล้วนะขนมถ้วยเนี่ย2ถุงแล้ว
สองคนนะ
อย่าไปหยุดอย่าไปยั้ง
แน่ใจว่ากินแล้วไม่เป็นไรนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับแรกๆคุณลุงอึ้งที่เรากินได้เยอะตอนนี้เริ่มเป็นห่วงกินแล้วไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้ยดีอ่ะมันสุดยอดอ่ะมันสุดอ่ะ
ตอนนี้
ถ้าคุณลุงมีประสบการณ์ขายของมานานขนาดนี้อ่ะผมอยากจะถามว่าเมื่อก่อนคุณลุงขายอย่างเงี้ยเริ่มตั้งแต่ราคากี่บาทครับ
เริ่มตั้งแต่5 บาท
5 บาท
5 บาทตอนนั้นขายอยู่8 อันนะ
โอ้สมัยนั้นขาย5 บาทอ่ะ8 อัน
ไม่ถึงบาท
ทุกวันนี้10 ชิ้น 20โอ้คิดดูว่าราคาขนมถ้วยคือถ้าคุณซื้อขนมถ้วยเก็บกันไว้ตั้งแต่ตอนที่คุณลุงเริ่มขายประมาณ27 ปีที่แล้วตอนนี้คุณเอามาขายอ่ะโอ้กำไรเยอะมาก
เป็น100% อ่ะ
เป็น 100% โอ้ชี้ทางรวยเนี่ยเฮ้ยหรือว่าวันนี้เราต้องซื้อเก็บไว้วะใช่ป่ะ
ใครจะไปกิน อ่า
ที่เขาท่า
หมดนี่แน่
284 ชิ้น
ใช่ครับ
ไหวครับ
<laughs>
ลงท้าทายระบบซะแล้ว
ลุงบอกลุงไม่ไหวแล้วไม่ใช่อะไร
อะไรอ๋อ ที่คุณลุงบอกว่าไหวเปล่านี่คือมึงไหวใช่ไหมกูไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ยังไงเยอะๆขนาดนี้ ไม่ออกไปไหนนะไม่มีรูรั่วนะ
ตอนนี้คุณลุงหารูรั่วในตัวเราครับน่าทึ่งไหมคุณลุงตั้งแต่คุณลุงเกิดมา
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
56 ปีไม่เคยเจอ
อายุ 56 ปี
ใช่
ไม่เคยเจอแบบนี้เลยดีใจไหมครับที่ได้เจอเหมือนแบบ สัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยแปลกประหลาด
มันจะบอกว่าดีใจก็ดีใจนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากเลย
อ๋อ <laughs> ดีใจก็ดีใจแต่แปลกกว่าคุณลุงเคยเจอผีไหมอะเคยเจอผีหลอกไหม ผีก็ไม่เคยเจอ
ก็ต้องเจอ
กำลังจะเจอ
ดูมือลุงสตันไปแล้ว ค้างเลย
<laughs>
ไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้
ไม่ดีแล้ว
ยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเต็มเลยช่วยผมกินอยู่แต่ว่าคุณลุงไม่เห็นเฉยๆ <laughs> เอาไปแผงสองจะหมดแล้วนะตอนเนี้ยดูดิถ้าอย่างวันนี้ผมกินตรงเนี้ยหมดถ้าผมไม่อิ่มไปต่อบ้านคุณลุงได้ไหม
ใช่ครับ
หมดแล้ววันนี้
ไม่ <laughs> มีเท่านี้แหละ 316 ชิ้นแล้วครับผมอุ้ยขอบคุณครับคุณลุง ชิมไหมครับที่รัก
กินดีกว่า
เอาถ้วยไหน
เอาถ้วยไหนก็ได้
อ่ะลองดูค่ะ <laughs> อร่อยไหม
นี่คือหน้าอร่อย
อร่อย
ไปนอนไป
อ๋อแปลว่าไม่กินน้ำตาลตก
อืม
ใช่ 332
332ครับผม
332 ชิ้นแล้วครับผม
พอไหม
เอาอีกครับผม เอาจัดไปครับผมครับ เฮ้ยแต่มันไม่ได้หวานมากใช่ไหม
ใช่
มันหอมๆเนอะเดี๋ยวมันนิ่มเนียนนุ่มหอมมัน
หอมใบเตยอ่ะ
หวานเค็มนิดๆคืออยากให้รู้ไว้นะว่าคนปกติเวลาเขากินกันก็ประมาณ10 ชิ้นนะ
ครับผม
10 ชิ้นก็โอเคแล้ว
ไม่
340 บาทโอ้ย
ก็พอแล้วมั้ง
เอาอีกครับยังไม่พอครับเอามาอีกครับคุณลุง คุณลุงไม่อยากให้เราแล้วอ่ะคือแบบว่าพอแล้วมั้ง เป็นการกินขนมถ้วยครั้งแรกในช่อง
อ่า
<laughs> แบบนี้เขาไม่เรียกว่ากินแล้วนะครับ
เรียกว่า
สวาปาม
3 ชิ้น โอ้โห หมดแล้วครับผม
ขอบคุณครับต่อเลยครับคุณลุง ปกติคุณลุงขายประมาณกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็บ่ายๆนะครับ
ปกติจะหมดช่วงบ่ายๆตอนนี้
ยังไม่10 โมง
ยังไม่10 โมงใกล้แล้วใกล้แล้ว380แล้วเหรอมันขึ้นไวมากเลยเนาะรู้สึกว่าตัวเลขมันขึ้นไวจนเราตกใจอ่ะจนรู้สึกว่าแบบใจไม่ดีอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่คุณลุงใช่ใช่ใช่ผมเริ่มรู้ละว่าคุณลุงรู้สึกยังไงอ่ะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเสร็จแล้วครับโอ้
ใช่ไหม
ได้แล้ว
ย โอ้ลุงก็ทำไปแล้ว นี่ครับอีกสักทีหนึ่งดูนี่ ไป <coughs> สุดมาก396ครับ
ไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก่อนจะเป็นไรก็ฝากจ่ายตังค์ด้วยนะครับผม
เคยกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ขนมถ้วยอย่างนี้เยอะๆไหม
คุณลุงถามว่าเคยกินอะไรเยอะๆแบบนี้ไหมประจำครับ <laughs> บ่อยครับคุณลุงกินประจำเลยครับแต่ว่าขนมถ้วยอย่างเงี้ยเพิ่งเคยลองครั้งแรกครับผม
412
412 ชิ้นแล้วกี่ชิ้นถึงจะดูเก่ง
เป็น100 ชิ้นแล้วนะ
ลุงบอก
คุณลุงว่าผมเก่งก็ยังอะถ้าคุณลุงว่าผมเก่งแล้วผมก็พอแล้วก็ได้เก่งยังครับ
ขายมาตั้งกี่ปีแล้ววะไม่เคยเจอไง
<laughs> ไม่เคยเจอ
ต้องไปไหว้พระอะไรอย่างเนี้ย
ต้องว่า
ตกใจมากเลยนะ
คุณลุงน่ารักมากเลยนะกล่องน้ำขอได้ไหมครับ
ฮะขอใช่ไหม
เอาไม่เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์ ต้องห้ามพูดว่าขอซื้อได้ไหมครับ พูดอย่างนี้
ลุงก็อยู่ข้างๆ
ลุงบอกว่าลุงรู้สึกไม่สบายแล้วนะ
ไม่ได้ฝันครับอันนี้เรื่องจริง
ขนลุก
เจ็บไหม
อ๋อ
หรือว่าตอนนี้กูฝันกินขนมถ้วยอยู่เปล่าวะ
อ๋อแล้วสงสัย
มาเดี๋ยวช่วย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเม้มปากใส่กูด้วย FC ครับ เล่นผมหน้าสั่นเลยเมื่อกี้ทีเดียวแบบเหมือนแบบอัดอั้นมานานขมับแม่งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย
428ครับผม
428ผมขออีกกล่องเดียวอะอีกกล่องเดียวคุณลุงแกะให้ผมอีกกล่องนึง
ไม่ไหว
กล่องเดียวอุ้ยขอบคุณครับคุณลุงขออีกกล่องเดียวคุณลุงบอกไม่ไหวแล้วไม่อยากแกะให้แล้ว
แต่มีคนอยู่คลิปนี้หนูชอบพี่เบนที่สุด
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ก็เพิ่งเห็นวันนี้แหละว่ามันใส่แบบนี้เลยนอนมึงเป็นไงบ้างวะ เริ่มเป็นห่วงมึงแล้วนอน
เริ่มกลัวเหมือนกัน
กลัวไหม เคยโดนบ้างไหมกูแค้น
กูแค้นมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะ
ไม่
444ครับผม
ขนมถ้วย
800 กว่าบาทแล้วนะเนี่ย
444
ถ้าคิดเป็นสองคิดเป็นถ้วยนะ
จริงเหรอฮะโอ้คุณลุงบอกว่า444ถ้วยวันนี้ที่ผมกินไปถ้าคิดเป็นถ้วย800 กว่าบาท คนบ้าอะไรกินขนมถ้วย800 กว่าบาทผมเก่งไหมครับ อีกหนึ่งคำถามผมหล่อไหม โอ้โหคุณลุงคิดนานจังเลยอะไม่มั่นใจอะ
น้อยกว่าลุงหน่อย
น้อยกว่าคุณลุงหน่อย โอเคคุณลุงวันนี้เรากินไปทั้งหมด444ชิ้นนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่คุณลุงเอาเป็นว่าเราจ่ายตังค์เลยแล้วกันนะครับผมให้คุณลุงวันนี้แหละ
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับสนับสนุนลุงขนมถ้วยคุณลุงอร่อยมาก
ให้เยอะแท้
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้เลยครับคุณลุงอันนี้ผมก็ฝากร้านคุณลุงด้วยนะครับใครที่อยากตามมากินคุณลุงบอกพิกัดหน่อยครับอีกทีนึง
แล้วก็32
ประชาสงเคราะห์32ขายตั้งแต่ประมาณ8โมงถึงประมาณบ่ายๆอ่ะแล้วแต่ของจะหมดนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่ครับ
แล้วก็มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับ 085
085
109
109
6478
6478นะครับผมก็ตามมากินได้นะขอบคุณนะครับไปนะครับก็นั่นแหละครับคุณลุงเอ้ยก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม
คุณลุง
ก็นั่นแหละครับคุณลุงใครที่อยากตามมากินเนาะประชาสงเคราะห์32ตามมากินได้หลังจากนี้ไปคุณลุงเขาก็รู้จักผมไหมครับรู้จักแล้ว
รู้จักดีเลยแหละ
โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าวันนี้ก็มานี้ขนมถ้วยคุณลุงก็ฝากด้วยนะครับผมอร่อยมากๆนะใครอยากกินแบบต้นตำรับแบบ original โอเคเจอกันครับ FC วันนี้นะครับอ๋อได้ครับมาเลยครับ
ดูพี่ทุกคลิปเลยรู้เปล่า
เฮ้ยขอบคุณครับ
จริงๆชอบมากเลยเอาพี่ถ่ายรูปไปหน่อย
กินขนมถ้วยไหมครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะพอเห็นปุ๊บใช่เลย ชอบจริงนะเนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลย
เก่งมากเลย
ขอบคุณนะครับ จริง
ลุงสั่งคนมาเพิ่มเลย
<laughs>